สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนี่นะ สวยๆเลยทำง่ายๆนะคะใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะมาทำกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และเหรียญ1บาทนะคะ1เหรียญนะแบบนี้ เรามาทำกันนะคะ พับริบบิ้นมาค่ะ ประมาณ10เซนติเมตรนะคะแบบนี้นะคะนี่นะ จับริบบิ้นด้านยาวด้านสั้นนะคะขึ้นด้านบนนี่ค่ะเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะเอาออกค่ะ รูปเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะ เอาเหรียญ1บาทนะคะใส่นะเราจะล็อกเหรียญนะคะเอาเส้นที่1ค่ะพับมาแบบนี้ เส้นที่2พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่3พับมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับลงมา สอดล็อกเข้าไป นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ สอดล็อกเหรียญนะคะอีกชั้นหนึ่งนะให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะบิดคว่ำแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นนะคะมาเส้นที่1ขึ้นมา เส้นที่2ทับมาด้านหลัง เส้นที่3ทับมา เส้นที่4ค่ะทับมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนค่ะ ค่อยๆหมุนมานะคะเอานิ้วโป้งนะคะกดไว้นะแล้วเราก็หมุนมาสักรอบนะคะให้ครบรอบแบบนี้นะคะเห็นนะให้ได้1รอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังเลยนะคะ นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้เราจะตัดริบบิ้นนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะตัดแบบนี้ค่ะ นะคะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ อยู่ที่เราตัดนะ เราชอบแบบไหนเราก็ตัดแบบนั้นได้เลย นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้อีกแบบหนึ่งที่สวยเหมือนกันนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เป็น นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ